จากกรณีนะครับที่นักข่าว ซี เอ็น เอ็น เข้าไปในจุด จุดต้องห้ามในในวันที่เกิดเหตุนะครับก็มีการเขาเรียกว่ามีการแจ้งความและมีการดำเนินคดีหลายๆอย่างนะครับก็ล่าสุดนะครับมีการอัปเดตข่าวมาอย่างนี้ครับตำรวจรุดสอบทีมข่าว ซี เอ็น เอ็น ยันมีสิบกว่าคนอยู่ในนั้นอนุญาตให้เข้าไปได้นะครับทีมข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับถูกเชิญตัวมาพบตำรวจยันจุดเกิดเหตุมีคนเข้าไปอยู่ในนั้นฝ่าสิบคนรวมถึงสื่ออื่นไม่มีเชือกกั้นถามขออนุญาตแล้วได้รับแจ้งว่าเข้าไปได้วันที่เก้านะครับตุลาหกห้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้สอบปากคำนางสาวอันนามาเกริส โคเรนอายุสี่สิบเจ็ดปีนักข่าวชาวออสเตรเลียและนายแดเนียลจอห์นฮอส อายุสามสิบสี่ปีช่างภาพสัญชาติอังกฤษ ทั้งสองนะครับสังกัดสำนักข่าวนะครับ ซี เอ็น เอ็น สำนักข่าวชื่อดังของสหรัฐอเมริกาที่รายงานข่าวไปทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยทั้งคู่ได้เข้าไปในจุดเกิดเหตุศูนย์เด็กเล็กที่มีเหตุสังหารหมู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งสองได้เปิดเผยผ่านล่ามว่าตอนเกิดเหตุ ประตูเปิดอยู่ไม่มีเชือกกั้นและไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในศูนย์และมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในศูนย์สิบกว่าคนนะครับก็คือประตูได้เปิดอยู่ไม่มีเชือกกั้นและมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในศูนย์มากกว่าสิบคน โดยทั้งสองเผยว่าในศูนย์นั้นมีประชาชนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมอยู่ด้านในและมีสื่อมวลชนอยู่ในนั้นด้วยโดยทางทีมข่าวได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่ว่า สามารถเข้าไปด้านในได้หรือไม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าเข้ามาได้ทั้ง ทั้งนี้จะได้มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องพร้อมดูภาพบันทึกจากสื่อในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางพลเอกสุรเชษฐ์ได้เชิญตัวทั้งสองมาสอบปากคำที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยจากนี้ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผบ.ตร.จะมีการแถลงความคืบหน้าอีกครั้งในเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับที่สำนักนักข่าวทั้งสองท่านเนี่ยนะครับของ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเข้าไปนะครับก็จากการให้ปากคำของทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าขณะที่เข้าไปอ่ะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนั้นอ่ะสิบกว่าคนแล้วก็ได้ทำไม่มีเชือกกั้นไม่มีอะไรกั้นแล้วก็ถามคนข้างในว่าสามารถเข้าไปได้ไหมก็คนบอกว่าเข้าไปได้ ก็เลยเข้าไปก็ต้องมาดูนะครับว่าความจริงแล้วมันคืออะไรณวันนั้นจริงๆแล้วเขาเข้าไปเองโดยพลการหรือจริงๆมีเจ้าหน้าที่หรือมีบุคคลอื่นบุคคลนอกอยู่ในบริเวณนั้นอยู่แล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับว่าเข้าไปเองหรือว่าจริงๆแล้วมีเจ้าหน้าที่หรือมีใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่ด้านในอีกหรือเปล่า